สวัสดีครับผู้ชายขายเหรียญนะครับก็มารีวิวนะครับคลิปนี้มารีวิวธนบัตรนะครับแล้วก็มีเหรียญด้วยเล็กน้อยนะครับมีเหรียญหนึ่งนะครับมารีวิวเผื่อว่าใครยังขาดเหรียญนี้อยู่จะได้เอาไปเก็บสะสมนะครับ <coughs> โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลานะครับมีธนบัตรกับเหรียญมาแบ่งปันนะครับใครที่ต้องการจะซื้อ ต้องการจะสอบถามนะครับติดต่อทาง LINE นะครับ LINE แอดตรงนี้หรือว่า LINE ID ที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับ มาดูกันเลยนะครับ <coughs> มีธนบัตร5บาทนะครับ <coughs> เป็นธนบัตรรุ่นเก่านะครับของในหลวงรัชกาลที่9นะครับเป็นธนบัตร ยังไงอะสภาพผ่านการใช้งานนะครับแต่ว่าเป็น นี่นะครับดูตามสภาพเลยนะครับเป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับผมมีมาตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14ใบนะครับมี14ใบนะครับอันนี้ผมขายใบละ90 บาทนะครับ <coughs> ใบละ90 บาทนะครับไม่ได้ราคาสูงหลักหมื่นหลักแสนแบบที่ ช่อง YouTube หลายๆช่องเขาทำคลิปกันนะครับอันนี้หลัก10เท่านั้นเองนะครับราคา90 บาทคือราคาที่ขายออกนะครับ นี่นะครับก็มี <coughs> เป็นธนบัตร5บาทนะครับอันนี้ใบละ90นะครับเป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ใส่ซองแข็งอย่างดีนะครับ นี่นะครับใครสนใจอยากจะไปเก็บสะสมหรือว่าเก็บไว้ให้ลูกหลานดูนะครับก็ใบละ90นะครับ แจ้งเพิ่มเติม <coughs> ทุกรายการมีค่าจัดส่ง50 บาทนะครับ EMS นะครับผมส่ง EMS ใส่กล่องให้นะครับ50 บาทส่ง EMS นะครับอันนี้ธนบัตร5บาทใบละ90นะครับแล้วก็มีธนบัตร10 บาทด้วยนะครับ ธนบัตร10 บาทจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เป็นสภาพผ่านการใช้งานเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าธนบัตร10 บาทจะ ยังไงอะสภาพดีกว่า5บาทสักหน่อยนะครับของชุดนี้นะครับอันนี้ธนบัตร10 บาทผมขายใบละ 150 บาทนะครับใบละ150 บาทนะครับใส่ซอง แบบนี้ให้เหมือนกันนะครับตามคลิปเลยนะครับ ธนบัตร10 บาทมี1 2 3 4 5 6 7นะครับมี7ใบนะครับอันนี้2รายการแล้วนะครับอันนี้ใบละ90แล้วก็ ธนบัตร10 บาทใบละ150นะครับแล้วมีเหรียญเนื้อเงินนะครับ1เหรียญนะครับ เป็นเหรียญ วาระ ครบ100ปีนะครับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะครับก็50 บาทพิพิธภัณฑ์นั่นเองนะครับ นี่นะครับอันนี้ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวให้ดูหลายๆมุมนะครับ เหรียญเนื้อเงินนะครับ50 บาท วาระพิพิธภัณฑ์นะครับ 100 ปีพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะครับเหรียญนี้ราคา550 บาทนะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ <coughs> พิพิธภัณฑ์1เหรียญนะครับ <coughs> 550 บาทนะครับมีเหรียญเดียวนะครับ นี่นะครับเหรียญก็สภาพยังสวยอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับคลิปนี้มีมา รีวิว3รายการนะครับมีธนบัตร2รายการนะครับธนบัตร5บาทใบละ90ธนบัตร10บาทใบละ150แล้วก็เหรียญเนื้อเงินนะครับพิพิธภัณฑ์เหรียญละ550บาทนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครสนใจก็ติดต่อทางไลน์ได้นะครับ ไลน์ ID ผมขึ้นไว้ให้ตลอดนะครับ นี่นะครับโอเคประมาณนี้เจอกันคลิปต่อไปกับช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ